นะครับออกสตาร์ทก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้แก้
สุวรรณภูมิ
ชอบเชิดอันครับ แอดมินเป็นจังไดเนาะ ครับ มันบ่เนาะบ่คือครับวันหนึ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับวันหนึ่งครับ ไปทางเขาเลยครับ
ไป
แล้ว ดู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 แล้ว ดูแล้ว ใช่มันต่างกันเยอะ
มีหมูหมูมาให้อ่านกินอยู่นะครับที่ข้างสนามครับ
โอ้นอกในท่วมครับคู่นี้ นอกในท่วมครับ รอดยากรอดยาก รอดยาก ยายา ระยะเงาแล้วของเขาจะบ่นิ่ง ระยะเงาเขาจะบ่นิ่ง ใช่ไหมกับแมนอยู่ จากสปปลาวครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับ บอลเนี่ยได้บอลเนี่ย บอบอครับ เออแมนครับเอาสิเอาเล่นสิหูจักกันเด้อ เฮ้ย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 มันแมนวะเนี่ยมันแมนวะเนี่ย โคราชชัดเจนครับขอบคุณครับจากสปปลาว ครับธงชัย โอ้ยทำเหนือแต่น้องตายแล้วจาน
เราเรามันอาจจะอย่างนี้
ศูนย์ต่อสอง เกือบแล้วเกือบแล้ว เทภูมิชัดเจนครับขอบคุณครับบุรีรัมย์ชัดเจนครับครับผม น้องม้าชัดเจนครับ ขอบคุณครับ
แล้วกับว่าขางแล้ว
แผงนี้ยังไม่ออกเหมือนกันครับอันมวยซุ่มครับอันสุวรรณ
เอาแล้วครับ นอกในท่วมครับน่าจะประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนะครับคู่นี้ ลากเขาให้โอ้เชิดซันแบ็คครับ
โอ้
เออเออเออ เออ
ยังมีมนต์ขลังอยู่
อ้อยอ้อยเก๋
เสมอครับเชื่อ
ไปไปจับให้อีกกันนะเดี๋ยวน้ำจะสองหน่อยได้ไป เอาเอามาเออ เออเออเออซื้อมันนี่ โอ้ใจดีเถอะ
ไม่น่าเสียเลย
ธานีชัดเจนครับ ไงวะน้อง เออ เออ น่าจะเอาแท้ละมั้ง น่าจะเอาแท้ละมั้งเนี่ย แบมจับเป็นหมื่นหรอ เออ พอแล้วครับ อีกสองร้อยเออเอา เอาอีกวะ คุณได้เอาอีกวะเอาอีกวะ เอาถามแล้วเบิ้งเอาอีกวะ ครับสองร้อยเนาะ เออ
โอ้โหนี่ครับ เริ่มจะ เกมสองครับเครื่องติดแล้วครับ
เอฟซีลุงต้นครับ ลพบุรีน้ำท่วมหนักมากจัดไปครับปทุมธานีชัดเจน ชมครับ
เริ่มคำพิก เริ่ม คำตำแหน่งพิกัดเริ่มมาครับอันมวยซุ่ม อันส่วน
เออนี่จับหลายมือเลย ว้าวโอ้เสียบอยครับ เออล่าง แล้วเล่นเลยไอ้
มาตรฐานครับมาตรฐาน
ครับผม แปลงร่างเราเล่นเลยไอ้เตียวโอ้ยวันหนึ่งขอเสียเงินนะเด้อโด ฮะไม่ได้ เต็มเต็มแม็กเลยมอสบอก ปักเขาให้โอ้ติดเดียวโอ้โห โอ้ โอ้เสียนกเหนียวจริงๆครับ
ได้ครับได้
ว้าเหนียวครับ
บุรีรัมย์ส่ง
โอ้โห
เข่าเต็มเต็มครับ
เปิดสายแจกไปด้วยหรือเปล่าครับ สงสัยครับ โทษแล้วเต็ม โอ้โหเชิดซันแบ็กขายาวจริงๆครับ เอาเลยครับ แจ้งเท่าไหร่อ่ะนัด
รุ่นใหญ่ครับพี่
เรื่องนี้แต้มเท่าไหร่
เต้ยกับพี่ทักษ์นะครับรุ่นใหญ่มีคนอยาก ขอเหลี่ยมอยู่นะครับ
แต้มเท่าไหร่ครับแอดแป๊บนึงครับ หนึ่งต่อสี่ครับ ฝั่งทางนี้ได้หนึ่งนะครับหนึ่งต่อสี่เชิดเปิด อันยกเชิดสัน โอ้โห โอ้เซตแรกรอราคาหรือเปล่าครับ ทำไมมันผิดฟอร์มอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ห้าพันนะ ตอนนี้จับขานอกเยอะเลยประมาณสามหมื่นเนี่ย เชิดอัน
แต่ที่แหลอันก็ไม่ยง
เอาแล้วครับ โอ้ติดเดียว สองร้อยครับ
กินน้ำจะตัวอะไร
โอ้ยครับเอาไว้ก่อนครับเล่นยากว่าไรเลย เอาโอ้ เอาแล้วครับ
ผมยางไปถามบอยบินเบาผ่านมา บอยบินเบาบอยบินเบาจับให้อันสุวรรณผู้เดียวเลยอันสุวรรณเอาผู้เดียว
โอ้โหจังหวะนี้นะครับ
โอ้
ขาหนอกอันสุวรรณเอาผู้เดียวบ่ยัง
สนามก็
เออ
บรรยากาศ
หนึ่งต่อสี่ครับสกอร์ ตัดไปอันทวน ยก ปักเข้าให้โอ้โห
แต่ไหนไหนมัน
สี่ต่อหนึ่ง อ่าสนเตะ
บ่บ่ขึ้นแล้วบ่บ่ขึ้นแล้ว ไปบ่ได้เห็นกันไปจับ
สี่ต่อหนึ่งครับ อันสุวรรณตัดมาโอ้โหนิดเดียวครับ
แก้มทางบุญน้ำบักหลายแล้ว
บ่หลายดอกที่ ที่จำบ่หลาย เป็นเพราะท่านทำ
ตั้งแต่ซีหนึ่งบนต้อง
อันสุวรรณว่าไงโยกเข้ามาเทิดแต่แม็กโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ราคาตีกันกับทางบุญต่อ
เลยกับว่ามันติดขาดไปเลยล่ะบ่แมน จุนว่าเขาจุนว่าเขา
กินเลยกินแน่นแล้ววะ เขาก็ไปเล่นบุญนี่แหละ
ยกยกเข้ามาเสียบอยอ๋อ ห้าต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ได้คืนมานะสองร้อยนะ ทำไมไม่บอกผมล่ะ เป็นผู้เดียวกับจะเอาเลยตัวบัตรนะ อืมแต่กำไรความ ห้าต่อหนึ่ง ตัดมา ยกเข้าไป โอ้โอ้ เออ โอ้อันสุวรรณภูมิ ทำล้น เอาแล้วครับ ถ้าอะไรอีหลี แตกปุ๊เลยแล้ว
ตรงกันก็ต้องเล่นกันไป
เออ ตัดไปว่าไงอัน ยกเข้ามาเชิดโอ้โห สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหนึ่งครับตอนนี้ บอกแล้วไอ้เอาแล้วครับ ผม ทำไมฟอร์มผิดกันกับยกแรกจังเลยอ่ะ เอาแล้วครับพี่นก พี่นกยกเข้าไปเสียบอยปักเข้าให้ติดเกี่ยว ยกเข้ามาอัน โอ้โห โอ้ไม่ข้ามครับ
ไหลไม่บาด ไหลมาบาดเอาแล้ว ไหลมาบาดเอา
โอ้ไม่ข้ามครับ น่าเสียดายครับพลาดแต้มครับเจ้าอันสุวรรณภูมิ หนึ่งต่อห้าครับสกอร์ เชิดเปิด อันยกเชิดปักเข้าให้โอ้โหเชิดซันแบ็ก
ก็หลบฟอร์มไป
คนละยางเลยบัดเหนียวขักเลย เหนียวก้อนเซตแรกแรกอีกเนาะโอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ห้าต่อหนึ่ง โอ้โหออกครับ หนึ่งต่อห้าครับ ไปซ้ายอัน โอ้โหขายาวจริงๆครับเชิดซันแบ็ก โอ้เซตแรกไม่เห็นจกเลย <laughs> โอ้
ก็ได้ยันเอายันเอา
เซตแรกไม่เห็นจกครับเซตนี้จกเอาจกเอาครับโอ้ยล้นมาขนาดไหนก็จกครับ
โอ้ยสมัย
<laughs> เออ
เตะพ่อไหมพี่ไหม
ห้าต่อหนึ่งโอ้ปล่อยออกอีกแล้วครับ อันสุวรรณภูมิเสิร์ฟพลาดเยอะครับ ยังอยู่ครับอยู่ที่สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อห้าครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เชิดเปิด อันยกเรียบร้อยไหมปักเข้าให้โอ้โห
ก็มาว่าได้ว่าก็เขายืนได้
ปักเข้าให้ครับเชิดซันแบ็กครับ แลกกับเสียบอยตัวเตะไม่ต่างกันครับ ซันแบ็ก ชิงเงินรางวัลนอกใน อยู่ที่ประมาณสี่หมื่นครับโอ้เสียนกครับ ลื่นครับ โอ้
นี้
หลงทางยัง เหลี่ยมเสียตังอย่างเดียวใช่ครับหลงเหลี่ยมเสียตังเนี่ยเสียบอยปากก่อยโอ้โหติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า ปากเข้าให้โอ้ ยเกี่ยวแปลงร่างแล้วครับเชิดซันแบ็ก
มาตานี่
โอ้ย
ตานี่จังไม่ยกเลยนี่
ไม่เขาหลอกเขารอราคาอยู่เนาะ
โอ้
ห้าพันเขาไม่เอาตอนนี้เขาเอาหมื่นสองหมื่นแล้วเขาเตะแล้ว โอ้พี่ผมเสียตังค์อยู่ผมขวาซ้ายสองร้อย <laughs> เมื่อกี้ผมเสีย
เป็นร้อยหนึ่งไหวนี่
ตัวเตะต่างกันเยอะครับแอดใช่ครับอ้าวอันสุวรรณแตกครับ เรียบร้อยครับ ไล่กันมาแล้วครับซันแบ็ก สูสีกับวัดซันแบ็กใช่ครับเชิดซันแบ็ก เอาแล้วครับ
ได้เงินหลายๆตอนนี้ติดลบนะครับ
เดี๋ยวก็ไปเชียร์บอยปักเขาให้ โอ้ยังอยู่ครับ ติดจริงครับ โอ้ หกต่อสองครับ เออสองต่อเจ็ดครับ เอาแล้วครับเปิดยกอันจ้าตันแบ็กโอ้โห มา เซตนี้นี่ไม่เหยาะแย่เลยครับเตะทางเอาทางเอาเนาะ โอ้ ตัวเตะห่างกันลิบที่เชิด ซันแบ็กขนาดเตะเหลี่ยมนี้บล็อก ใช่ครับโอ้โหเสียบอยไม่ยอมครับ โอ้ ตอนแรกแพ้ขาดนี่คือเหลี่ยม สายเถื่อน <laughs> เพิ่มรางวัลครับใช่ครับจับมาเลย ขานอกมันสองหมื่นสามหมื่นเลยครับ ขาในห้าพัน ห้าพัน กินเงินรางวัลไปกับห้าโอ้ หนึ่งหมื่นบาทครับ กินเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท ฮะ
แค่ไหน
สาม
สามเจ็ด
แมนสามต่อเจ็ดครับแมนราคาที่เขาที่ก็ถือว่าห่างอยู่เลยครับผมห่างอยู่
ก็ได้นั่นไปเนี่ย
แต่ว่ากันหานี่ก็เริ่มแล้วนะ ครับ สามต่อเจ็ด เปิด อันสุวรรณยกโอ้ย โอ้โห ดาบสอง ปักเข้าให้โอ้ เกือบครับเกือบครับ โอ้ เชิดซันแบ็ก
เลยเจ็บเลยแบบ ต้องแง่หัว
เออ
เก็บกินนะครับกับผู้ลูกเก็บกินนะครับ
สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสามครับตอนนี้ เสียเสียนกนี่สบายใจสบายชิวๆเลย ไม่ซีเรียส เจ็ดต่อสามยกเข้าไป โอ้โหเสียบอย เชิดไม่ได้ซ้อมดูขาอ่อนแต่มีฮึด ขึ้นมาราคาได้ใช่ครับ สุวรรณภูมิชัดเจนใช่ขึ้นมาเพราะราคาครับเชิดซันแบ็กไม่ได้ซ้อมเลยครับ สามต่อเจ็ดครับสองร้อยสิบท่านชมฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ เอาอันวินิดนึงโอ้ตามยกได้โอ้ยเป็นแต้มหรือเปล่า ห้าหนึ่งหน้ารองไหมเนี่ย ห้าหนึ่งหน้ารองแล้วเนี่ย ขึ้นมาแล้วครับเนี่ย สี่ต่อเจ็ดแล้วครับ สี่ต่อเจ็ด เดี๋ยวไม่ต้องเยอะเงินเยอะครับบุรีรัมย์ใช่ครับ โอ้โห เตะท่วมเลยครับลูกนี้ คิงกี่เคครับ สี่หมื่นเขาเยินมาจากเคครับเนี่ย <laughs> เออ ครับเหนื่อย เหนื่อยนะครับเหนื่อย สกอร์ ต้องออกตัวกินสองทางใช่ครับ เอาแล้วครับ โอ้โหเชิดซันแบ็ก โอ้ยมาแล้วครับ สี่สิบเคครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับกินอุดรชนะป่ะครับกินอุดรเนี่ย กินอุดรนี่ กินอุดรชนะครับ นะครับเดี่ยมสองสองชนะนะครับ โอ้ มันลื่นมันลื่น
โอ้สนามนะครับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเยอะนะครับ
เอาแล้วครับ อุปสรรคสนามลื่นครับ เป็นแดนครับ เจ็ด แปดแปดสี่แปดสี่
อุปสรรคเยอะนะครับไม่เป็นไรครับสำหรับนักกีฬา
เป็นแดนครับ โอ้โหติดเกี่ยว ว่าไง จัดโอ้ติดเกี่ยว เอา
เอาละครับล็อกสองสาม
ปากเข้า ปากเข้าให้ครับเชิดซันแบ็กโอ้โห
โอ้โห
โอ้ดาบสองยังอยู่ครับ
ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้แลกเกมเกี่ยวกันครับ
ถือว่าเป็นถูกคู่นะครับ
โอ้
กลับมาได้เปรียบครับ
สิบสองแต้มไม่มีดิวครับ โอ้เสีย
อันสวรรค์เชิดซันแบ็ก
เอาแล้วครับ เสียอันยกลงไปเสียบอยเปิด นกยกเอา โอ้โหเสียบอย
โอ้ เฮียบอยครับ
เอาแล้วครับ สู้เขาบ้านเฮามันแรง
เฮียบอย
จัดไปครับ
ไม่น่าเสีย
ภูมินาใหญ่
ไม่น่าเสียเลย
ให้จับมหาลอยไป ยก เทิดโอ้โหจิตเกี่ยวเอาเสียบอย ปากเขาให้เอา
โอ้โห
เชิดเอาโอ้
โอ้ย สนาม
เอาแล้ว
ไม่น่าเชื่อครับเสียบอยเกี่ยวขึ้นมา
เอาแล้วครับ
แล้วก็ ชงเองกินเองนะครับเจอ
เอาแล้วครับ บอกบอยพิมเบาไปเข้าเวรเนี่ยครับ
เจอ ภัยสนามครับ
โอ้เดี๋ยวบอกให้ครับ
โอ้โห สนามโรยด้วยน้ำนะครับ ซึมซับด้วยน้ำแต่ว่าอุณหภูมิไม่ บุรีรัมย์ครับส่ง
ห้าต่อเก้า เปิดไม่ออกลากเล่นเอง โอ้โหซันแบ็กลูกหน้าครับ
อ่าโช
เชิดซันแบ็ก
เจสันแบ็กครับยัง
โอ้ลากเข้าไปลูกหน้าซันแบ็กเลยครับเชิดซันแบ็ก
ไว้ลายครับ
โอ้เจ้ามอสสวัสดีเจ้ามอสครับ
เป็นเอกลักษณ์
แอดสุดหล่อครับผมขอบคุณครับ นะครับเจ้ามอส เจ้ามอสยโสธรนะครับ
เออว่าเลยแอดมินมวยเสียว่าเสีย
เบิดแล้วครับท่านเห็นอยู่ครับ โอ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวมันมีเสียใจ สวัสดีสองร้อยสามสิบท่านชมครับมอสสวนกุหลาบหาเหลี่ยมด่วนจัดไปครับพี่เดียวครับสวัสดีพี่ชายครับโอ้โหเรียบร้อยครับเสียนก ลูกนี้เชิดซันแบ็กซันแบ็กดีครับ เวียนตี เดี๋ยวเจอมันหนี ครับผมมันหนีเวียนตีเดี๋ยวเจอ โอ้เจ้าแบบนี้ไปเดินจับให้อันสุวรรณประมาณสองหมื่น ได้เลยนะครับราคาเซตแรกแพ้ครับ ผมก็หัวเปียกไปด้วยนะครับ น่าจะอ่อยราคาผมยังไม่รู้เลยครับ สู้ๆครับจากทีมงานครูนัทโอ้โหเสี่ยบอย
เสี่ยบอย
จะเป็นปีแล้วโอ้โห
ส่งเสริมการกีฬาสนับสนุนกีฬาตะกร้อ แล้วก็ส่งเสริมการ ศึกษาให้กับนักศึกษาคืออาชีพนะครับเสี่ยบอย อาชีพหลัก
ห้าต่อเก้าครับทางนี้ขอกลับบ้านนอนละครับครับผม โอ้ยลื่นนิดนึงยกเข้าไปเชิดสันแม็กโอ้โห ลูกนี้
เออ
หาคู่ให้แจ็คมอสจะโสแน่ มาเลยครับโอ้วันนี้คนคึกคักเต็มสนามเลยครับ มามีแน่ครับยโสธรนะครับ มากีบเหลี่ยมหน้างานครับ
น้ำสองครับน้ำสอง
เก้า ต่อห้า ยกเสียบอยห่างแล้วห่างแล้วห่างแล้วโอ้ยเชิดซันแบ็กลื่น โอ้นิดเดียวครับเชิดซันแบ็ก ห้าต่อเก้าหยอดมาเชิดโอ้ยวิ่งเข้าไป ในข้ามครับลูกนี้ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับยอมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับแอดมินรีชาร์ปด้วยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพิ่ง หยุดไลฟ์ไปนานครับ ช่วงหนึ่งนะครับ โอ้ติดเกี่ยวเชิดซันแบ็ก โอ้ เป็นแต้มครับ หยุดไลฟ์ไปนานครับเพราะช่วงหนึ่งสถานการณ์โควิดครับ นะครับเพิ่งกลับมาได้ไลฟ์อีกครับ จำพี่ชายได้ไหม ว่าสายแจกโอ้โห สิบ ต่อห้าครับ ยกก็มา โอ้โห จำเนียงครับ ตัวซันแบ็กก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกันแล้วครับตอนนี้
หาเรื่องมีมวยเถ่าแน่น ทักแล้วก็เต้ยร้อยเอ็ด
ครับ
ครูแน่น
ครับขอบคุณครับพี่แว่น
พารม กีบเหลี่ยมให้มวยเถ่านะ
ก็คู่นี้แล้วก็
มวยเก๋าๆหน่อยครับอยากมีคนอยาก
น่าจะไม่เล่นแล้วครับ ก็น่าจะพอแล้วครับพี่แว่นครับ พอเมื่อกี้มั่นใจเชิดเกินไปครับ
เอาดาวรุ่งปะทะมวย
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ของหวานหวานแล้วครับเมื่อกี้นะครับสามอยู่ไซครับแอด
เก๋าหน่อย
สนามอยู่ที่ แห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยโอ้โหเสี่ยบอยมาแล้วครับตามมาแล้วครับ ตามมาแล้วครับ บอกบอกแบมยา อุ่นอัว <laughs> จัดไปครับ โอ้อันสุวรรณเกี่ยวรองเท้ายกเข้าไปห่างนิดนึงเชิดซันแม็กติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าตามมาแล้ว โอ้ตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับโอ้ย
ตามมาครับบุรีรัมย์
โปรแกรมนี้จากนา ของแน่ น่าจะเพิ่มมาสองแต้มน่าจะประมาณเจ็ดต่อสิบ
ตาม
สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสิบครับ อ่ะโอ้โหปลาเข้าให้ครับเชิดซันแบ็ก มอดยกแทนอันได้ไหม ครับคู่นี้ โอ้นะครับ อันก็ยังขาดขาดกันเกินนะครับ อยู่ที่ตัวยกเลยครับคู่นี้ใช่ครับ สูสีครับ สิบต่อเจ็ด โอ้ยเชิดซันแบ็กเสิร์ฟไม่ข้าม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มีจัดทุกอาทิตย์วันเสาร์นี่นะครับ สนามนี้ ปักเข้าให้โอ้โหถ้ายกแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ยกแบบนี้ไม่เหลือ จะไปจับรถหามหนึ่งอ่ะได้เงิน มันเหลืออีกสองแต้มกับเกมอ่ะ ทั้ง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 เฮานี่เหลือสองแต้มเกมด้วย โอ้เสียบอยครับ โจเตะกับผู้ใด พอมี เบิดแล้วเตีย กู อ๋อกูกูเบลแก๊ก บ่มา ฮะ บ่มีเลยครับ น่าจะมีเงินสดเจ็ดร้อยวะ น้องยังได้หามันซ้ำเพลงใหม่เอ้ยเตรียมผมสิบเอ็ดแล้วเว้ย สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ โอ้ย กันคืน
ยังอยู่ครับเชียร์บอย ออกตัวช้าเกมนี้ครับออกตัว
สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
เป็นรองต้นเกม
โอ้โหไม่ข้ามครับแต่เกมไม่เกมครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สองนะครับ ของร้อยเอ็ดครับ โอ้เรียบร้อยครับ ฝ่าย
โอ้คู่นี้นะครับ
อันเชิดแยก ชนะ
ไปกลับนะครับ
พี่นกและ เสี่ยบอยไปด้วยสกอร์สิบสองต่อ
ค้างคานะครับ
เจ็ดแต้มครับ
ออกตัวช้า